สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง เมื่อคืนนี่ ถึงลมถึงฝนพี่น้องเอ้ยฝนก็บ่แห้งปานใดดอกแต่ว่าลมน่ะแห้ง ยายนุ้ยก็เลยสิออกมาเบิ่งข้าวอยู่นะว่าเป็นจังได มันลมหรือมันจังใดซั่นเด้มันคือตกก็บ่ตกซื่อๆนะพี่น้องเนาะ ยังเอาลมมานำอยู่ โอ้ข้าวยายนุ้ยกำลังถอกก็สิล้มทับ หมานทับหยังไปก็สิได้ผลผลิตบ่ดีติอันนี้เบิ่งข้าวเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นของเพิ่นถอกแล้วเด้พี่น้องว่า ปูสาดฟังล้ำไปแล้ว หน่อยนึง นี่ข้าวนาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ยายนุ้ยสิพาไปเบิ่งข้าวนายายนุ้ย เป็นจังใดมีหม่องใดเสีย ตกหล่นเสียหายบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งจ้า อืม ข้าวเจ้าข้าวเจ้ายังอยู่ดีพี่น้องข้าวเจ้า <laughs> อันลิ้นมาเบิดดินซุ่มๆน้อยเดียวนี่ล่ะพี่น้องกันฝนนั่นน่ะแต่ว่าลมอ่ะมันลมแฮง ข้าวเจ้าเพิ่นก็บ่ล้มเด้อจ้าล้มแต่ข้าวเหนียว ของเพิ่นล้มแต่ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเจ้าเพิ่นก็บ่ล้มคือกันเป็นหมากเป็นหน่วยดีๆ ของยายหนุ่ยนี่ตีกำลังสิซุ้มเนี่ย ไปจ้าไปเบิ่ง เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบิ่งเลาะเบิ่งบ่มีน้ำดอกพี่น้องเอ้ยลิ้นมาซื่อๆมันมีแต่ลม ยายหนุ่ยก็ดีใจว่าฝนตกว่าซั่น แต่ก็ใครเนี่ยก็บ่ตกอยู่ดอก เนาะพี่น้องแต่ลมตี ลมแห้งคักแห้งแน่ ข้าวเจ้ายายหนุ่ยกำลังถอกพี่น้อง ไปไปเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆจ้าไปจ้า นี่จ้าข้าวยายหนุ่ย กำลังซุ้มพี่น้องข้าวเจ้า เจ้ากำลังซุ้มแต่ว่า น้ำแห้งเลยจ้าน้ำน้ำแห้ง ว่ามีน้ำแล้วพี่น้อง แต่ดินซุ่มอยู่เนาะจ้าฝนลิ้นมาเมื่อคืนนี่ ตกมากะ บ่ตกแต่ฝนพี่น้องเอ้ยเอาลมมานำ ลมคักลมแน่ จะไปเบิ่งข้าวเหนียวก่อน เนาะพี่น้องเนาะนี่ให้ข้าวเจ้าอยู่จ้า ให้ข้าวเจ้าอยู่เถอะเบิ่งอันไปเบิ่งข้าวเหนียวเป็นจังใดแน่ อยู่ดีบ่แต่ข้าวเจ้าอยู่ดีอยู่เด้พี่น้องพ่อเนาะ อืมงามอยู่เด้ งามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ อืม ข้าวเจ้ากำลังซุ้มพี่น้องกำลังซุ้ม ถอกแล้ว ถอกว่าท่านในเบิดดีดอกพี่น้อง อีก สองมือสามมือก็น่าสิถอกเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ไฟทั้งนี้บ่ทันได้ถอกดีมันถอกแต่ไฟทั้งพุ่น ไปจ้า เบิ่งข้าวเหนียวนำกันจ้า เอาแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวยายนุ้ยอะ ล่มลาดฟาด นอนฟังหมอลำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยอันถอกแล้วก็บ่ว่าดอกมันกำลังสิถอกนี่แหมพี่น้องมันสิได้บ่ล่ะมองเนี่ย อืมเสียดายเนาะพี่น้องเนาะที่ละ ภัยธรรมชาติ เอาว่าเฮาสิได้ดีๆแล้วกะ มีภัยธรรมชาติอีกเนาะพี่น้องเนาะ ยายนุ้ยกะ สุดวิสัยเนาะพี่น้องแก้ไขยังบ่ได้ เขากำลังสิถอก เขากำลังสิถอกก็มาล่ม ล่มแบบนี้ก็ได้ผลผลิตบ่เต็มร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ล่มแบบนี้ผลผลิต ได้บ่เบิดดอกจ้า ก็สิเม็ดตรงเม็ดรีบไปซะละ กำลังถอกไปเนาะโอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ให้ข้าวเหนียวอ่ะ ไปเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย ลมแห้งแห้งดีเปียงเนี่ยบ่ลมหลายเนี่ย น้องพี่น้อง นี่ก็ล่มเนี่ยล้อหน้าคูไปเอ้า โอ้ย เขาใจหน่อยไหม ว่าสิเกี่ยวดีๆว่าสิบ่มีหม่องล่มแน่นอนพี่น้อง ล้มไม้แห้งโพด เบิ่งความเสียหายเด้อชาวนาก็ได้ อุ้ยหนัก หนักคุยหน่อย พี่น้อง ล่ม ผลผลิตได้หน่อยที่เป็นจังไดน้อบัดเนี่ย ล่มล่มล่ม ล่ม เขาล่มพี่น้อง ล่มคือเก่าจ้าล่มล่มล่ม เอ้าของเพิ่นยังล่มหลายดอกวะ เพิ่นก็ล่มหลายกันละ ล่มเบิดทุกคนล่ะพี่น้องเอ้า บ่มีของไผบ่ล่มดอก จ้าความเสียหายของยายนุ้ย ผลเกิดจาก ลมเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลมแห้งจ้าลมแห้ง ลมแรงลมแรง ลมบ่เหลือเลย ลมพี่น้องเอ้ยกำลังกำลังถอก เขากำลังถอก แล้วก็มาล่มเนาะพี่น้องเนาะ เอา ของเขาก็ ธรรมดาละพี่น้องภัยพิบัติภัยธรรมชาติบ่แม่นภัยพิบัติภัยธรรมชาติเนาะ ภัยธรรมชาติห้ามบ่ได้แก้ไขบ่ได้เนาะพี่น้อง ฮู้อยู่ว่าสิล้มแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ต้นข้าวเฮามันอยู่ในทุ่งนา หมองล่มหมองบ่ล่มไปซะแล้วบัดนี้ อาจารย์เนาะเอ้ย หมองล่มก็ไว้ให้พ่อเฒ่างอเกี่ยว <laughs> ยายนุ้ยก็สิเกี่ยวแต่หมองตั้งๆซะแล้วบัดเนี้ย <laughs> เนาะพี่น้อง ล่มมาใส่ทางเลยเด้อเนี่ย ใส่กันแทนะ อืม เอาเอา ของเพิ่นล่มหลายก็เฮาอยู่พี่น้อง นี่ล่ะชีวิตชาวนาพี่น้องรุ่น รุ่นทุกอย่าง ผู้ละรุ่นจนฮอดย้ำเกี่ยวย้ำสีขึ้นเล่าเพราะว่ารุ่นว่าสิได้เท่อใดอีกผู้ได้ได้หลายได้หน่อยอีกผู้ได้เนาะพี่น้อง เออ ชีวิตชาวนา ตื่นเต้นตลอด อันนี้ไปเบิดแล้วพี่น้องอยู่ใต้ต้น มะขามเทศเพื่อเยขมอดน่ะ ล้มลงไปเบิดแล้ว แม่นบ่ล้มก็ล้มดอกมังเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้จักเที่ย เอาเอาจ้า นี่ละ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แน่จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟัง ยายนุ้ย หัวล้านเนาะพี่น้องเนาะ ล่มอยู่จ้าล่มอยู่ สำรวจความเสียหาย เขาล่มแล้วพี่น้องอ่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านน้ำเนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า